ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ เครื่องตัดหญ้าไร้สายของ EUROX นะครับ รุ่น ยี่สิบเอ็ด โวลต์ ซึ่งเป็นรุ่น สอง พัฒนาปรับปรุงมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรแตกต่างจากรุ่นเก่านะครับ มาดูกันนะครับ รุ่นเก่าเนี่ย จะเป็นใบ หก นิ้ว แต่รุ่นใหม่เนี่ยจะสามารถใส่ใบได้ถึง แปด นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบความยาวกันนิดนึงนี่ ลองดูนี่ ความยาวของใบนะครับ ห่างกันถึง สอง นิ้วนะครับ ช่วยทำให้ความเร็วในการตัดหญ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และที่สำคัญนะครับ บางใบที่มีขนาดใหญ่เนี่ยเพิ่มความปลอดภัยแล้วมีรูสำหรับใส่ล้อนะครับ นี่ตัวล้อนะครับทำให้เราสามารถตัดหญ้าสนามได้อย่างสบายก็คือดันเอาไถเอาอย่างเดียวเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเพิ่มความเร็วในการตัดหญ้าได้เยอะมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รุ่นเก่าอยู่เนี่ย เราก็สามารถซื้อบางใบรุ่นที่ติดล้อนะครับ เข้าไปเสริมกับการใช้งานของเราได้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใบตัดหญ้าของเครื่องตัดหญ้าไร้สาย ยี่สิบเอ็ด โวลต์ของ EUROX รุ่น สอง เนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกับเครื่องตัดหญ้าน้ำมันแล้ว มันมีหน้ากว้างขนาดไหนนะครับ นะครับ หน้ากว้างก็คือประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของใบตัดหญ้าของเครื่องน้ำมันนะครับ ซึ่งเครื่องตัดหญ้าน้ำมันเนี่ยที่ใช้น้ำมันเนี่ยจะมีความกว้างของใบอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับ ของเรา แปด นิ้วนะครับ ก็เพิ่มความเร็วในการทำงานขึ้น และที่สำคัญเนี่ยของเราเนี่ยหนึ่งเลยน้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักแค่ประมาณ สาม กิโลนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับ ประหยัดมากนะครับ ไม่ต้องคอยเติม auto lube ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีควันนะครับ ไม่เหม็นนะครับ เราสามารถตัดในบ้านได้โดยไม่รบกวนคนที่อยู่ในบ้าน ตัดในรีสอร์ท ตัดตามบ้านเดี่ยวนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องน้ำมันนะครับ น้ำหนักประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง โลเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยหรือคนแก่จะใช้ได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอแนะนำนะครับ ถ้าเป็นงานบ้านงานสวนเล็กๆนะครับ เราสามารถที่จะใช้เครื่องตัดหญ้าไร้สายของทาง EUROX ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวหลายๆรีวิว ซึ่งทางเกษตรกรบ้างทางแม่บ้านส่งมาให้เราดูนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ